ธรรมะไฟแลบ ชื่นชมเณรน้อย ท่องบทสวด แทบไม่มีพักหายใจ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เหล่าบรรดาชาวเน็ต ต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากในขณะนี้ จนถึงขั้นตกอกตกใจไปตามๆกัน หลังปรากฏคลิปวิดีโอของเณรน้อย ที่กำลังท่องบทสวด โดยเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์โดยผู้ใช้ TikTok บัญชีรายหนึ่ง ซึ่งคลิปดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้ามารับชมกันอย่างล้นหลาม จนกลายเป็นกระแสไวรัลในขณะนี้ และมีผู้รับชมมากกว่า 20 ล้านคน มียอดกดไลค์เป็นจำนวนมาก ซึ่งภายในคลิปจะเห็นได้ว่าเณรน้อยสุดเก่ง ท่องบทสวดแบบคล่องแคล่ว แบบไม่มีสะดุด เยี่ยมสุดๆไปเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เณรน้อยกำลังท่องบทสวดเป็นภาษากัมพูชา ขอบอกเลยว่าไม่มีสะดุดแม้แต่น้อย ภายหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากในขณะนี้ แชร์เรื่องราวดังกล่าวต่อๆกันออกไป จนคลิปกลายเป็นกระแสไวรัลและมีผู้รับชมกันอย่างล้นหลาม นอกจากนั้นยังมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอีกมากมาย ซึ่งชาวเน็ตหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สาธุกับเณรน้อย และต่างชื่นชม ทำไมเณรน้อยเก่งจัง เณรเก่งมากค่ะ ถึงจะฟังไม่ออก แต่ก็น่ารักมากเลยค่ะ สวดมนต์ภาษาเขมรขลังมากเจ้าค่ะ สาธุ เณรผู้บริสุทธิ์ ข้าพเจ้าขอรับพรนี้ด้วยค่ะ สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุด้วยนะคะ น้อยครั้งมากที่จะได้รับฟังแบบนี้ แห่ซูมกันใหญ่ลอตเตอรี่แม่จูน หลังจรดปากกาหย่า ถือว่าจบลงด้วยดีสำหรับเรื่องราวของครอบครัวนักร้องดัง หนุ่มกะลา กับอดีตภรรยาจูนเพ็ญชุรี โดยทั้งสองได้เซ็นใบหย่ากันเรียบร้อย ที่ว่าการอำเภอสมุทรปราการ โดยทั้งสองคนบอกกับนักข่าวว่าทุกอย่างจบลงด้วยดี ตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ โดยจูนมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เช่นเดียวกับหนุ่มกะลาที่มีสีหน้าที่เรียบเฉย พร้อมกับยกมือไหว้ทักทายสื่อ ภายหลังจากเซ็นใบหย่า จูนเผยว่าการจดทะเบียนหย่าวันนี้เป็นไปอย่างเรียบร้อยตามที่ตกลงกันไว้ ไม่มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติม ส่วนตัวยอมรับว่าใจหายนิดนึง เพราะรู้จักกันมานาน แต่นี่ถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด เลยสบายใจที่วันนี้ทุกเรื่องจบได้เสียที เหมือนยกภูเขาออกจากอก ขณะที่ภายหลังจากที่จูนเพ็ญชุรีให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเสร็จ เธอก็ซื้อลอตเตอรี่ก่อนกลับขึ้นรถ โดยเลขที่ซื้อคือ 50452 โดยเธอบอกว่าเลขนี้ไม่ได้มาจากที่ไหน แต่เป็นเลขที่หยิบมาเฉยๆ แต่งานนี้คอหวยถึงกับเอ๊ะ เพราะ 452 คือจำนวนการโอนเงินที่จูนเคยชี้แจง และนอกจากนี้คอหวยได้มีการส่องทะเบียนรถตู้หรูคันสีขาวของจูนเพ็ญชุรี พบว่าเลขทะเบียนรถคือ 4646 ขณะที่รถเก๋งหรูคันสีดำของหนุ่มกะลาก็ถูกจับตาเช่นกัน คือ 4646 งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาคอหวยต่างฮือฮากันยกใหญ่
คือพอเรารู้ว่าเรามีเนื้อร้ายเป็นมะเร็ง ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการฉายรังสี แล้วคุณหมอก็ทำการวินิจฉัยแล้วว่าต้องทั้งหมด 30 ครั้ง จนครบ 30 ครั้ง ปรากฏว่าไม่มีจุดของมะเร็งตรงนั้นแล้ว
สำหรับออน ออนอนง ปัญญาวงศ์ นางสาวไทยปี 2535 ภายหลังตรวจพบเนื้อร้ายที่นำไปสู่การเผชิญกับโรคมะเร็งต่อมไทมัส ส่งผลให้เจ้าตัวต้องเข้ารับการรักษาและเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ล่าสุดออนอนงได้มีโอกาสออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภา พร้อมเล่าวินาทีชีวิตการต่อสู้กับโรคมะเร็งที่ต้องฉายรังสีบำบัดมากกว่า 30 ครั้ง หลังจากทราบว่ามีเนื้อร้ายที่นำไปสู่เชื้อมะเร็ง นิ่งไปสักพักหนึ่ง มันอึ้งตรงที่เราเป็นเนื้อร้าย และมันนำไปสู่การเป็นมะเร็ง ตอนนั้นคิดว่าจะรักษายังไง จะบอกลูกยังไง ตอนแรกคิดว่าคงบอกแม่ไม่ได้ เพราะไม่อยากให้แม่รู้ว่าเป็นมะเร็ง เลยเลือกที่จะบอกลูกก่อน ซึ่งตอนแรกเราบอกว่ามีเนื้อร้ายนิดหน่อย เพราะเราเพิ่งตรวจเจอ ลูกคนเล็กเขาก็ให้กำลังใจ เขาบอกว่าคุณแม่ยังแข็งแรง ไม่เป็นอะไรมากหรอก ส่วนลูกคนโตก็ให้กำลังใจว่าแม่เคยผ่าตัด เป็นการผ่าตัดใหญ่แล้ว คงไม่ไปถึงขั้นนั้นหรอก เดี๋ยวรักษา เดี๋ยวก็หาย โดยขั้นตอนการรักษาคือการฉายรังสี ใช้รังสีพุ่งเป้าไปตรงที่มีเนื้อร้าย แล้วคุณหมอก็ทำการวินิจฉัยไว้แล้วว่าต้องรักษาทั้งหมด 30 ครั้ง ซึ่งก็ไม่น้อยนะคะ ช่วงที่รักษาด้วยการฉายรังสี คุณหมอก็บอกว่ามันอาจจะมีผลข้างเคียง คือบริเวณที่ฉายรังสีไป มันอาจจะมีเบิร์น มีไหม้ อาจจะมีเบื่ออาหาร อยากดื่มน้ำมากขึ้น และเราต้องดื่มน้ำมากๆ เพื่อจะได้ขับปัสสาวะ คุณหมอก็ให้คำแนะนำให้ดูแลตัวเอง ทานอาหารที่มีประโยชน์ จนฉายรังสีครบทั้งหมด 30 ครั้ง ก็ต้องเว้นไป 1 เดือน เพื่อทำ TC สแกน ดูว่าผลที่เราฉายแสงไปแล้ว เป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าโอเคเลย สวยเลย ไม่มีจุดตรงที่เป็นเนื้อร้าย เหมือนยกภูเขาออกจากอก จากนั้นต่อด้วยการทำเคมีบำบัด ซึ่งในระหว่างที่เราฉายรังสีก็จะมีการตรวจต่างๆ มีการตรวจค่าเลือด ค่าต่างๆ ซึ่งระหว่างนั้นก็ตรวจแล้วไม่มีค่ามะเร็ง เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็น บางทีวิธีคิดมันก็ช่วยเราได้
เอะไร ไปไหนมา หาผู้บ่าว เออทำไมวันนี้ผมไม่ยาวแม่
โอ้ยวันนี้สวยมาเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกๆคนนะคะ
บ้า
เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าเศร้า เชื่อว่าชาว TikTok หลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแม่ติ๊ดวัย 74 ปี ที่ใครๆในเมืองบึงกาฬก็รู้จักทั้งในตลาดและถนนคนเดิน และผู้คนมักจะเห็นแกเป็นประจำ มักจะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนสำหรับยายติ๊ดบ้านพันลำ เป็นตัวตึง ดาว TikTok เจ้าของตำนานคลิปไวรัล 23 ล้านวิว ควบมอเตอร์ไซค์คู่ใจ กับเสื้อสีสดใส ทั้งสีชมพู สีฟ้า สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ที่พบเห็น ต่อมาทางด้านผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของช่องที่อัปเดตคลิปยายติ๊ดเป็นประจำ ได้แจ้งข่าวเศร้าว่ายายติ๊ดบ้านพันลำ เสียชีวิตแล้วหลังประสบอุบัติเหตุถูกรถชนดับ เมื่อช่วงกลางดึกวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมระบุข้อความไว้ว่า คุณแม่ที่ทุกคนรักได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ ด้วยประสบอุบัติเหตุทางถนน ยังไงแม็กจะมาแจ้งเหตุการณ์อีกทีนะครับ ขอบคุณที่รักกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม นอกจากนั้นทางด้าน Facebook Page ข่าวท้องถิ่นบึงกาฬก็ได้โพสต์แจ้งข่าวว่า ขอแสดงความเสียใจกับญาตินำเด้อยายตีดบ้านพันลำ ดาว TikTok บึงกาฬยอดวิวหลายล้าน และดาวผับตลาดคับข้าง ถูกรถชนเมื่อคืนเสียชีวิต แม่ติ๊ดวัย 74 ปี ที่ใครๆในเมืองบึงกาฬก็รู้จักกันดี มักจะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน โดยเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความไว้อาลัยมากมาย ทั้งขอบคุณยายติ๊ดที่สร้างรอยยิ้มให้จนวันสุดท้าย และบอกว่าตอนนี้ยายติ๊ดคงไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้ว ในช่วงนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนกำลังเป็นกระแสร้อนแรง ภายหลังมีป้ายโฆษณาภาษาจีนโผล่ใจกลางเมืองนครราชสีมา โดยในป้ายมีข้อความภาษาจีน ซึ่งแปลออกเป็นภาษาไทยว่าซูเปอร์มาร์เก็ตจีน ธุรกิจหลักอาหารจีน ขนม เครื่องปรุงรส อาหารแห้ง อาหารแช่แข็ง และสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ทิ้งท้าย โดยมีภาษาไทยแค่คำว่าซูเปอร์มาร์เก็ตจีนเท่านั้นโดยส่วนราชการหลายหน่วย ทั้งตำรวจท่องเที่ยว สาธารณสุขจังหวัด และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมา จึงเข้าไปตรวจสอบในเบื้องต้น ซึ่งร้านไม่ได้เปิดให้บริการทั้งวัน ต่อมาทางด้านนายจิรศักดิ์ศรีเพชร พาณิชย์จังหวัดนครราชสีมา ตรวจสอบซูเปอร์มาร์เก็ตจีนที่มาเปิดดำเนินกิจการ และขึ้นป้ายโฆษณาร้าน จนทำให้ประชาชนหลายคนแตกตื่นและรู้สึกกังวลว่าเป็นกิจการของคนต่างด้าวที่มาเปิดดำเนินกิจการ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจในพื้นที่ ทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจึงลงพื้นที่ตรวจสอบในเบื้องต้น โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้ขอเข้าตรวจสอบเรื่องใบอนุญาตประกอบกิจการเป็นนิติบุคคล ซึ่งพบว่ามีใบอนุญาตอย่างถูกต้องและจดทะเบียนในนามบริษัทหวังจงหวังซูเปอร์มาร์เก็ตจีน และมีหุ้นส่วน 3 คนเป็นคนไทยทั้งหมด ไม่ใช่คนต่างด้าวแต่อย่างใด ส่วนลูกจ้างภายในร้านก็เป็นคนไทยทั้งหมด และสินค้าภายในร้านส่งมาจากร้านค้าย่านเยาวราช กรุงเทพไม่ได้ส่งตรงมาจากประเทศจีน ซึ่งหน่วยงานสังกัดกระทรวงพาณิชย์ได้ตรวจสอบเรื่องการติดป้ายแสดงราคา เพราะกฎหมายบังคับให้ต้องติดป้ายแสดงราคา ให้ผู้บริโภคได้ทราบว่าราคาถูกหรือแพง เพื่อประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้านั้นๆ จนอาจจะทำให้เจ้าของร้านหรือผู้ดูแลรู้สึกตกใจ จึงปิดบริการชั่วคราวไปก่อน ต้องขอให้พี่น้องประชาชนรวมไปถึงทางร้าน อย่าได้แตกตื่นหรือกังวลใจ เพราะเป็นการเข้าไปปฏิบัติงานตามหน้าที่ เมื่อเกิดกระแสจึงขอเข้าไปตรวจซ้ำกันเท่านั้น ไม่ได้ไปกลั่นแกล้งหรือก่อกวนตามที่หลายคนเข้าใจ อีกเหตุการณ์ที่สะเทือนใจภายหลังจากครอบครัวประกาศยกสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่ 3 ตัว ซึ่งเป็นพ่อแม่ลูกกันให้ฟรี ซึ่งเป็นสุนัขของนายสกลและนางสาวนีของยุติ ชาวบ้านค้อหมู่ 1 ตำบลกุดขอนแก่น อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น รุมกัดนายเหล็กสีปากอายุ 70 ปี เสียชีวิตที่บนถนนหน้าบ้าน สภาพศพพบถูกรุมที่บริเวณศีรษะและใบหน้าเป็นแผลฉกรรจ์ซึ่งไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ว่าสุนัขออกจากรั้วบ้านไปได้อย่างไร ทราบมาจากเจ้าของที่กลับมาจากซื้อของในหมู่บ้านว่าปิดประตูเอาไว้และพันด้วยสายไฟเก่า 3 ชั้น พร้อมทั้งคล้องแม่กุญแจเอาไว้ แต่ไม่ได้ล็อก ซึ่งทำเป็นประจำ กระทั่งกลับมาพบว่าคุณตาถูกสุนัขทั้ง 3 ตัวกำลังลุมกัด โดยนายสกลเผยว่าล่าสุดหลังจากเกิดเหตุภรรยาและญาติญาติได้ไปพูดคุยกับทางญาติผู้เสียชีวิตแล้ว ซึ่งผลการพูดคุยจบลงด้วยดี ไม่ติดใจเอาความ ไม่มีคดีความต่อกัน โดยจะช่วยค่าทำศพและเยียวยาให้กับครอบครัว แต่ยังไม่ระบุจำนวนเงิน ซึ่งในส่วนของสุนัขทั้ง 3 ตัวนั้น ขอประกาศยกให้กับคนที่ต้องการนำไปเลี้ยงฟรีๆ โดยเจ้าตัวน้อยวัย 1 ปี ซึ่งเป็นตัวลูกนั้น ได้ติดต่อให้ไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่แล้ว ส่วนเดอร์บี้และลิซ่าพ่อกับแม่วัย 3 ปี ขอประกาศยกให้ฟรี เนื่องจากสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่คาดคิดว่าสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่จะกัดคน เพราะสุนัขทั้ง 3 ตัวไม่เคยมีประวัติกัดใคร และไม่เคยปล่อยออกไปข้างนอก โดยตนเองซื้อสุนัขมาในราคา 3,500 บาท จากฟาร์มเลี้ยง ในช่วงที่ฟาร์มทำกิจการต่อไม่ไหว ซึ่งเป็นเลือดอเมริกันบูลลี่แท้ 100% กระทั่งเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว จึงไม่ขอเลี้ยงต่อ โชคชะตาพลิกในชั่วข้ามคืนสำหรับนายราจูก้อนผู้ใช้แรงงานชาวอินเดียหลังจากค้นพบเพชรขนาดใหญ่ในเหมืองแห่งหนึ่งในรัฐมัธยประเทศทางตอนกลางของประเทศโดยนายราจูกล่าวว่าเช่าเหมืองแร่ในเมืองปันนามานานกว่า10 ปีโดยหวังว่าจะค้นพบเพชรเมืองปันนาที่มีชื่อเสียงแหล่งของเพชรและผู้คนมักจะเช่าเหมืองตื้นราคาถูกจากรัฐบาลเพื่อล่าอัญมณีล้ำค่านอกจากนี้บริษัทพัฒนาแร่แห่งชาติของรัฐบาลกลางยังให้เช่าเหมืองตื้นแก่บุคคลครอบครัวและกลุ่มสหกรณ์และมีเครื่องมือและอุปกรณ์พื้นฐานให้ด้วยโดยหากพบจะถูกส่งมอบให้สำนักงานเพชรของรัฐจากนั้นจึงทำการประเมินอัญมณีต่อไปเหมืองเหล่านี้ให้เช่าในราคาประมาณ 200-250 รูปีในช่วงระยะเวลาที่กำหนดอนุปามสิงห์เจ้าหน้าที่สำนักงานเพชรรัฐบาลกล่าวกับ BBC ทั้งนี้ในปี 2018 คนงานพบเพชรมูลค่า 15 ล้านรูปีในเหมืองที่ปันนาแต่การค้นพบดังกล่าวเกิดขึ้นได้ยากโดยนายราจูบอกกับ BBC ว่าพ่อเช่าเหมืองในหมู่บ้านที่ใกล้กับเหมืองปันนาเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วครอบครัวจะเช่าเหมืองในฤดูมรสุมนับเป็นช่วงที่งานเกษตรกรรมและงานก่ออิฐขาดแคลนดังนั้นเราจึงทำสิ่งนี้ด้วยความหวังว่าจะมีรายได้เข้ามาบ้างโดยในตอนเช้านายราจูออกหาเพชรในเหมืองปกติขุดรูดึงก้อนดินและหินขึ้นมาล้างในกระชอนตรวจสอบหินเล็กๆนับพันก้อนอย่างระมัดระวังเพื่อหาเพชรตรวจดูหินและเห็นอะไรบางอย่างคล้ายกับเศษแก้วและหยิบมันขึ้นมาดูเห็นประกายแสงอ่อนๆเขารู้ทันทีว่าตอนนั้นเขาเจอเพชรแล้วและนำเพชรก้อนนี้ไปให้สำนักงานตรวจสอบเพชรของรัฐบาลทันทีซึ่งเจ้าหน้าที่ชั่งน้ำหนักได้ 19.22 กะรัตและประเมินว่าน่าจะจัดประมูลขายได้ในราคาประมาณ 3.4 ล้านบาท อย่างไรก็ตามนายราจูหวังจะใช้เงินก้อนนี้สร้างบ้านให้ครอบครัวอยู่และจ่ายค่าเล่าเรียนให้กับลูกๆแต่ก่อนอื่นเขาต้องการใช้หนี้ที่มีมากกว่า 500,000 รูปีหรือราว 216,400 บาทและตั้งใจจะแบ่งเงินที่ได้มาให้กับญาติๆทั้ง 19 คนที่อาศัยอยู่ร่วมกันกับเขาอีกทั้งในวันพรุ่งนี้ก็จะไปเหมืองเพื่อหาเพชรอีกครั้ง